สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแอดมินหน่อยเนาะค่ะ จากเพจทุ่งกุลาแชนแนลค่ะ
ครับ
นางสาวสุมาลีนพเก้าค่ะ
ครับ พิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
พิกัดที่เฮาอยู่หม่องนี้ก็คือบ้านจานหมู่ที่5ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับทัส ไทยบ้านกับ สิมาขอความรู้ครับในการปลูกผักนะครับเมื่อแม่การปลูกผักนี่คือบ่แม่นปลูกผักอยู่พื้นที่ดินเนาะ เป็นการปลูกผัก ที่เขาเอิ้นว่าผักลอยฟ้าแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะผักที่ปลูกตัวนี้ก็คือเป็นการทดลองปลูกเนาะค่ะ
ครับ
จะมีอยู่สี่แปลงค่ะ
ครับ
สาเหตุที่ได้เฮ็ดก็คือเจ้าของมีพื้นที่น้อย
ครับ
พื้นที่น้อยแล้วก็ เทื่อแรกนะที่สิเฮ็ดก็คือ ตั้งใจว่า สิเฮ็ดปลูกไว้ถ้าปลูกพวก ผักหอมหอมเป
ครับ
พวกผักสลัดอีหยังจังซี่นะคะแต่ว่าบัดทีนี้พอดีไปถ่ายคลิปมาแล้วบัดเพิ่นให้ เป็นเบี้ย กะหล่ำปีเนาะค่ะจากสวนของพี่ติบ้านสมโฮงเนาะค่ะเพิ่นให้มาบัดทีนี้บ่มีหม่องลงเพราะว่าการเตรียมแปลงข้างหลังน่ะ
ครับ
ว่าสิเตรียมไว้ปลูกกะหล่ำแต่ว่าเตรียมแปลงบ่ทันก็เลยได้มาเฮ็ดหม่องนี้ค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นผักเนี่ยครับนี่
เป็นกะหล่ำค่ะกะหล่ำอายุ20มื้อค่ะที่เฮาเห็นแม่นจ้ะ
กะหล่ำ 20มื้อ ก็คือ บางนี่เขาเอิ้นเขาเอาไม้ยังครับตี
ปกติถ้าสำหรับคนมีเงินเนาะเพิ่นก็ต้องใส่เป็นเหล็ก
ครับ
เป็นเหล็กเชื่อมค่ะ ใส่เป็นเหล็กเชื่อม เพื่อให้มันลอยขึ้นมาแต่ว่าอันนี้เฮาก็ใส่วัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่ของเฮาค่ะ
ครับ
ก็เป็น ไม้ยูคาเนาะ
นี่เป็นไม้ยูคา
ไม้ยูคาซื้อเพิ่นมาต้นละ20 บาท
ครับ
แล้วก็มาใส่ไผค่ะใส่ผัวเฮ็ด
อ๋อ
แม่นค่ะ
ใส่คุณสามีเฮ็ด
แม่นใส่คนที่ใส่ได้ดีที่สุดก็คือใส่ผัวค่ะ
อ๋อ ครับ ที่นี่ เขาเอาอย่างร่องครับร่อง
อ่า สิ่งที่ใส่ห้องเนาะเริ่มต้นก็คือเฮามีเศษกระเบื้องอยู่จากการเฮ็ดฟาร์มหอยค่ะ
ครับ
มันเหลือเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ก็ได้
ครับ
เป็นเศษกระเบื้องค่ะเป็นกระเบื้อง ร่อนคู
อืม
กระเบื้องเก่าพี่น้องซื้อเพิ่นมาแผ่นละ10 บาท
ครับ
มาเฮ็ดกันในฟาร์มหอยเนี่ย
ครับ
อันดับแรกก็คือเฮ็ดขามันขึ้นมาแม่นบ่ประมาณ90
ครับ
เซนแล้วก็เป็นเอากระเบื้องห้อง
อืม
พอใส่กระเบื้องห้องแล้วก็มีสแลน
สแลนสีดำ
ขอบแมนจ้ะขอบอีกเทื่อนึงก็เป็นสแลนเศษแล้วจ้ะ
ครับ
บ่แม่นสแลนดีดอกเพราะว่ามันจากการลื้อหมองนั้นหมองนี้มาแล้วเก็บไว้ก็เลยเอ้า คิดออกว่าควรที่สิเฮ็ดจังซี่นะ
ครับ
คิดว่าน่ะนะ
ครับที่นี่เฮาก็เอาขี้ดินใส่
จ้ะ
ผสมดินก่อนแม่นบ่ครับ
การทดลองสิมีอยู่2สูตรจ้ะ
ครับ
สูตรนี่ก็คือเป็นสูตรที่ ผสมดินปลูกเอง
ครับ
ก็สิมีการใส่แหนแดงค่ะแหนแดงตากแห้ง
ครับ
ขุยมะพร้าว ขุยบักพร้าวแล้วก็เป็นดินปลูกดินถุงที่เฮาซื้อมา
ดินถุงที่ซื้อมาถุงละ 20 บาท
แม่นถุงละ7 ถุงร้อย8 ถุงร้อยละแต่ว่าได้
ครับ อ๋อเอามาผสม
แม่นจ้ะแล้วก็เป็นดินธรรมดาดินบ้านเฮาแล้วก็มีขี้งัวมีแกบ
ครับ
แล้วก็เป็น ปูนขาวค่ะปูนขาว
ครับ
ผสมเพื่อปรับสภาพดินเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นการผสมเลย
ผสมแล้วเราก็เอามาใส่ใน
สำหรับ
นี่เลย
จ้ะสำหรับ3แปลงนี่ก็คือเป็นการผสมเลยค่ะ
ครับ
เป็นการผสมแล้วก็ปลูกเลย
เฮาได้ สมมุติว่าเฮามาเทใส่แล้วเฮาได้ตากดินไว้ก่อนบ่เฮาจังมาปลูก
บ่ค่ะผสมแล้วก็คือปลูกเลย
ปลูกเลย
จ้ะสำหรับ3แปลงนี่เด้
ครับ
แต่ว่าแปลงนี่ที่เห็นงามๆนี่ก็คือ เป็นการทดลองแบบ ใส่แกบสั้นหนึ่ง
ครับ
ดินสั้นหนึ่ง แล้วก็ขี้งัวสั้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นดินปลูกแล้วก็เพิ่มน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ตัวนี้สิมีน้ำจุลินทรีย์เข้ามา
แมนจ้ะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีสแลนกลางหมองนี้จ้ะ
ครับ อ๋ออันนี้คือมีสแลนพร้อม
แมนค่ะ
นี่ครับ มีสแลน
ก็มีสแลนกลางเพราะว่าอัน หมองนี้มันห่มแน่
ครับ
ก็เลย ทดลองละจ้ะทดลอง3แปลงแต่ว่าตามที่สังเกตก็คือแปลงที่
กลางสแลน
ใส่แมนกลางสแลนหลักอะ ใส่ดินเป็นสั้น จะงามกว่า
สิงามกว่าเพราะว่ามันก็สิมีห่มให้เขานำเนาะพรางแสงแดดให้เขานำ
แม นจ้ะตัวนี้มันอาจสิถือแดดจัดโพดนะ
ครับ
แต่กะบ่เป็นหยัง เอาไว้รอบหน้าก่อนเฮาค่อยเบิ่งมัน
อืม ครับ
จังแก้ไขจ้ะ
อันนี้คือเป็นแปลงผักสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆสามารถเฮ็ดได้อยู่ข้างบ้านเฮาเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ที่นี่มีน้ำจุลินทรีย์หยังที่ใส่ให้ผักบ่ครับ
อ๋อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่ค่ะ
ครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็เฮ็ดไว้ใส่เองเนาะ คันพี่น้องสงสัยว่ามันคือน้ำอีหยังกะไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้
ครับอันนี้เป็นน้ำมีหยังครับตัวนี้
พิมพ์ จะพิมพ์คำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุ่งกุลา Channel ก็ได้
อืม
มันสิมีวิธีการเฮ็ดอยู่ค่ะ
ครับสามารถเข้าไปศึกษาได้
แม่น
ตัวนี้ก็คือใส่ผสมน้ำบ่ครับหด
ผสมอยู่ค่ะกะฉีดพ่น ผสมน้ำแล้วก็หดปกตินี่ล่ะ
ครับเอาใส่ในบัวมาครับหด
แม่นค่ะกะ
อืม
ถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแนะนำให้ ฉีดตอนเช้าค่ะ
เฮาใส่หลายบ่ครับ
ประมาณ1 ต่อ 20ค่ะ ฉีดพ่นประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะช่วงเช้าแม่นค่ะ
อาทิตย์ละ 2 ครั้ง ช่วงเช้าเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วมีหยังที่ เสริมอีกบ่ครับ
สำหรับน้ำส้มควันไม้อยู่ฟาร์มนี่ก็คือใส่ประจำเนาะเพราะว่าปกติก็คือบ่อยากใส่เคมี
ครับ
แล้วก็กะหล่ำเป็นพืชที่ปลูกยากมากแล้วก็เป็นการ ก็คือคันพ่นบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงหรือว่าใส่เคมีนี่มันแทบสิบ่รอดเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยได้นำส้มควันไม้ล่ะค่ะจากสามขอการเกษตรนะคะ
อ๋อ
สามารถสั่งได้ทางเพจทุ่งกุลาก็ได้
ครับ
หรือว่าทางเพจสามขอการเกษตรก็ได้ค่ะ
ครับตัวนี้เฮาใส่หลายบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็
น้ำส้มควันไม้
1 ส่วนนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ก็ฉีดพ่นตอนกลางแลงไหมคะยามแลง
อ๋อ ฉีดตอนแรก
ฉีดพ่น แม่นค่ะ ฉีดพ่นยามแลงเพราะว่าแมลงมันสิมายามมื้อคืน
ครับ
พวกหนอนพวกหยังอันนี้ฉีดพ่นทุก2 ถึง 3 มื้อ
ครับ
แต่ว่าอย่าใส่พร้อมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ครับก็คือเฮาเว้นมือเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ตัวนี้ อืม ตัวนี้จังมือเฮาจังเก็บครับเก็บผลผลิต
สำหรับผลผลิตที่ตั้งไว้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ปกติเขาบอกว่าเป็นกะหล่ำ60 มื้อเนาะ
ครับ
แต่ว่าในความคิดเจ้าของเนี่ยมันสิอยู่ประมาณ70 มื้อก็ต้องดูแลกันต่อไปค่ะ
ครับ ครับให้เขาโตเต็มที่จังสิเก็บผลผลิตได้
แม่นค่ะรอให้มันห่อมันหยัง
ครับ
ก่อนเพราะว่าเจ้าของปลูกค่อนข้างหลาเนาะ
อันนี้ ครับ
จ้ะ
ผักลอยฟ้าเฮานี่คือเฮาเฮ็ดกินเองหรือว่าเฮาเฮ็ดขายครับตอนนี้
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเน้นปลูกไว้กินเองค่ะ
บ่ไว้กินในครอบครัว
จ้ะ
ให้แต่ประกอบอาหารเนาะครับเนาะ
แจกไว้ แม่นค่ะ ก็คือพื้นที่มันมีหน่อยเนาะก็เลยได้เฮ็ดซ้ำนี่ละ
ครับ
แล้วก็ โครงสร้างของไม้มันอาจสิบ่แข็งแรงซ้ำเหล็ก
ครับ
เพราะว่าเฮามีงบหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปตามหน่อย
คือเป็นการประหยัดต้นทุนนำ
แม่น
ว่าเฮาบ่ได้ใส่เหล็ก
แม่นจ้ะ
นะครับเนาะไม้ก็คือสามารถหาได้นะครับทั่วไปนะครับเนาะเป็นไม้ยูคาของเฮา
แม่นจ้ะเป็นไม้ยูคาไม้ไผ่ไม้
หรือว่าไม้อย่างอื่นก็ได้เนาะ
แม่นไม้ไผ่ไม้หยังก็ได้แล้วแต่เฮา
ไม้ไผ่ คันผู้ใดมีไม้ไผ่ก็สามารถมาดัดแปลงเฮ็ดก็ได้นะครับ
จ้ะ
ครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่อยากสิมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับเฮ็ดช่อง YouTube อย่างนี้นะครับตอนนี้ครับ
ช่อง YouTube ของเฮาก็คือทุ่งกุลา Channel นะคะหรือว่าไปกดติดตามทางเพจก็ได้ค่ะเป็นเพจทุ่งกุลา
ครับ
Channel คือกันค่ะ
ครับ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อครับถ้าเกิดผู้ใดที่เพิ่นสนใจสอบถามครับ
อ๋อสนใจสอบถามโทรมาได้ค่ะ 065-4949189 นะคะ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ ปรึกษาได้นะครับเนาะ
24 ชั่วโมง
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับทัดไทยบ้านก็ขอขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้นะครับนะแปลงผักลอยฟ้านะครับของพี่หน่อยนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ